Realme 15 ซีรีส์ครับสหาย เตรียมพบสมาร์ทโฟนที่สายปาร์ตี้ต้องมีเลยนะครับ ในวันนี้เลย ซึ่งจะมีการเปิดตัวในไทยวันที่ 18 กันยายน 2568 ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นนะครับ แล้ว realme 15 มันเจ๋งกูดยังไงล่ะ ชูจุดเด่นเรื่องกล้องเลยครับสหาย เจ้าพ่อบอกเลย realme 15 Pro 5G จะมาพร้อมชุดกล้องที่น่าสนใจมากๆ โดยทุกตัวมีความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลทุกเลนเลยครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ระดับเรือธง Sony IMX 896 ขนาด 1 ต่อ 1.56 นิ้ว มี OIS ส่วนกล้อง Ultra Wide ก็ 50 ล้านพิกเซลครับสหาย ให้มุมมองกว้างพิเศษเทียบเท่าเลนส์ 16 มิลลิเมตรเหมาะสำหรับการถ่ายภาพหมู่และภาพวิวทิวทัศน์ โดยเก็บองค์ประกอบได้ครบถ้วนครับ กล้องหน้าครับ 50 ล้านพิกเซล บอกแล้วสหาย จัดเต็มทุกเลน รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K ด้วย ด้วยฟีเจอร์ AI ช่วยปรับแต่งภาพให้สวยงามเป็นธรรมชาติในทุกสภาพแสงครับ โดยนี่เป็นครั้งแรกของวงการกับ AI Party Mode เลยนะครับ ไฮไลท์มาก ๆ โดยเป็นฟีเจอร์ที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับการถ่ายภาพในงานสังสรรค์และกิจกรรมในที่แสงน้อยโดยเฉพาะ มีความสามารถดังนี้ครับ สหายดูสิ 1. ปรับแสงอัตโนมัติในที่มืด ช่วยให้ภาพถ่ายในงานปาร์ตี้ มีความสว่าง คมชัด และสีสันเป็นธรรมชาติ 2. เพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษ สามารถใส่เอฟเฟกต์แสงไฟ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับภาพได้ครับ 3. ใส่กรอบและลายน้ำคือ เราสามารถปรับแต่งกรอบรูป หรือลายน้ำที่เป็นธีมเฉลิมฉลอง เพื่อแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ทันทีเลยครับ 4. ถ่ายภาพบุคคลคมชัด ช่วยให้การถ่ายภาพบุคคลในที่แสงน้อยยังคงความคมชัดและสวยงามครับ เอาเป็นว่าสำหรับรายละเอียดสเปคทั้งหมดราคาและวันวางขาย เดี๋ยวเย็นนี้จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในงานเปิดตัวนะครับ สหายก็ลองติดตามกันดูนะ และอยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไรกดติดตามและคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับ